เนี่ย ยังไงเก็บใส่เลยลูกเก็บใส่เลย นี่เก็บเป็ดน้อยใส่นี่เก็บนะ เก็บใส่นะ เป็ดดีไหม อืมอย่างนี้เลยมีฤทธิ์อ่ะ
ครับปีก้อนนี่ ห้องอะ จะว่านี่ตะเกียวห้องเนาะ
อืม
เพิ่นได้จุบันได้เกียวโรงพยาบาลเนาะ
เมื่อเนี่ยพี่เนี่ย อยากไหม
ไปดูอะไร
ไม่อยากได้แล้วครับ เอาโยนไปทำไมลูก อ้าวโยนโยนโยนโอ้ยแม่นไหมโอ้ยนาอาร์ตโยนแม่นจังอาร์ตโยนแม่นไหม เอ้า เอ้า ระวังระวังโอ้ยระวังระวังโอ้ยดูยายพารับนะอ่ะโยนมา จะรับ อืมเอ้าฮึบเอ้าฮึบเอ้า เก่งเก่ง
เอาลูกพลอยรับ
คอยรับหนึ่งสอง จ้ำ
รับรับนี่ดิ
หนึ่งเอาอาร์ตรับ อาร์ตรับ
สาม สี่
เออ
ห้าไปจะโยนอันนี้อาจะโยน เอา เพชรรับ เพชร
หนึ่ง สองสาม
โอ้เตรงเตรงเตรง
เฮ้ ดีค่ะ อาร์ตอาร์ตขี้เจ้าอยู่ตรงไหนนะ จ๋า โอ้ พอ พลอยจ๋า อ๋อของพลอยจ๋าเหรอลูก
ค่อยครับค่อยเดียว
อืมของพลอยจ๋า โอ้ยมาแล้วข้อความมาแล้ว ของพลอยจ๋าโอ้ยเอามานั้นน่ะลิปสติกอะเปื้อนเลยไม่เอาเลย ยายเก็บแล้ววันนั้นน่ะ